ศูนย์ข้าวชุมชนข้าวอินทรีย์ตำบลหนองห้าง บ้านห้วยม่วง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการรวมตัวกันของกลุ่มเกษตรกรที่มีอาชีพทำนาเป็นหลัก หนึ่งร้อยสามสิบ ราย มีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ไร่ รายได้หลักของเกษตรกรมาจากการขายข้าว ข้าวจึงเปรียบเสมือนชีวิตและลมหายใจของเกษตรกร คืออนาคตของบุตรหลานคือค่าใช้จ่ายทุกอย่างในครอบครัว เมื่อต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ทางด้านต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ตลอดจนภัยธรรมชาติ และราคาผลผลิตที่ตกต่ำ ทำให้เกิดภาระหนี้สิน รวมไปถึงไม่มีอำนาจในการต่อรองด้านการตลาด ดังนั้น กลุ่มจึงต้องการที่จะยกระดับมาตรฐานข้าว ให้เป็นข้าวอินทรีย์ เพื่อพัฒนาสู่การแปรรูปเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค และมีมูลค่าที่สูงขึ้น ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันมีสมาชิก สองร้อยหกสิบ ราย พื้นที่ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ไร่
เนื่องจากเราต้องการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องดูที่ว่าการใช้เมล็ดพันธุ์ของเราเราก็เลยมีการแบ่งกลุ่มนะคะที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เองแล้วก็มีการปรับปรุงคุณภาพเพื่อที่จะให้เหมาะกับพื้นที่แล้วก็ให้ผลผลิตปริมาณที่มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมนะคะสำหรับในแปลงสมาชิกให้ทำเกษตรผสมผสานนะคะแล้วก็มีการนะคะส่งเสริมอาชีพเสริมรายได้นะคะในช่วงรอฤดูการเก็บเกี่ยวหรือว่ารอเพาะปลูกนะคะมีทั้งกลุ่มจักสานนะคะแล้วก็กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองนะคะก็คือให้ทุกคนมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ตลอดปีค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ตรงนี้คือเขามีความเข้มแข็งเพราะว่าเราก็มองที่อัตลักษณ์แล้วก็ความพร้อมเพรียงของของชาวบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มนี้เขาจะเป็นชุมชนชาวผู้ไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการรวมกลุ่มก็จะมีความเข้มแข็งในตัว ซึ่ง ใน อำเภอกุชินารายณ์ซึ่งตำบลหนองห้างเนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็น พื้นที่ที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวเหนียวกขหกแล้วก็ข้าวเจ้าขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าแต่จริงๆแล้ว ข้าวเหนียวกขหกเนี่ยก็คือเป็นข้าวที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับกับ กรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ
กลุ่มมีการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานรัฐในท้องถิ่นและภาคเอกชน เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของสมาชิก โดยเข้าร่วมโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ล้านไร่ โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ ผลิตปุ๋ยใช้เอง และเข้าร่วมฝึกอบรมจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงสร้างยุวชนรุ่นใหม่ เพื่อสืบสานอาชีพทำนา ต่อจากครอบครัวชาวนาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบัน กลุ่มมีการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง จนได้รับรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่น สาขาศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน ประเภทข้าวอื่นๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับอันดับแรกก็คือก็จะมีการประกวดระดับจังหวัดก่อนนะครับเพื่อหาตัวแทน ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการประกวดหลายๆกลุ่มนะครับที่เป็นศูนย์ข้าวชุมชนนะครับซึ่งการส่งประกวดก็จะมีสองประเภทนะครับก็คือประเภท ศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่นประเภทข้าวหอมมะลิ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่นประเภทข้าวอื่นๆซึ่ง ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลหนองห้างเนี่ยนะครับก็ ส่งเข้าประกวดในระดับจังหวัดในประเภทข้าวอื่นๆหลังจากนั้นก็เราก็มีการ ส่งเข้าประกวดเป็นตัวแทนของจังหวัด ซึ่งมีการแบ่งการประกวดออกเป็น หกภูมิภาคนะครับซึ่งประกอบด้วย ภาคเหนือตอนบน นะครับ ภาคเหนือตอนล่างแล้วภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนตำบลหนองห้างนะครับก็เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เป็นได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค ในเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ เราหลังจากที่เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ ส่งเข้าเพื่อพิจารณาในส่วนของระดับประเทศอีกซึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจแล้วก็ให้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่น ระดับประเทศระดับประเทศประเภทข้าวอื่นๆครับ
ได้มีคนนะคะเห็นความสามารถหรือว่าเห็นศักยภาพของเราก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะต้องพัฒนากลุ่มนะคะให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็รักษามาตรฐานในตรงนี้ไว้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์แล้วก็กรมการข้าวที่ให้โอกาสเราเพราะว่าเป็นหน่วยงานเดียวนะคะที่เข้ามาส่งเสริมกลุ่มเราแล้วก็อยู่กับเราตลอดนะคะตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งกลุ่มจนถึงปัจจุบันค่ะ